สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะชาวราศีกุมดูตามชาร์ตนะคือผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะกุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายน 2564 นะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงความรักให้ชาวกุมคนมีคู่ นะคะคนที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนคนที่มีปัญหาอยู่นะคะไพ่จะอ่าน ดวงความรักของชาวกุมทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้น2ถ้วยนะคะแล้วก็ ไพ่8ถ้วยใช่ไหมคะอาจารย์ตาไม่ค่อยดีนะ ใช่ค่ะหมายเลข8ถ้วยแต่ไพ่ก็จะหน้าไพ่ไม่เหมือนไรเดอร์เวทเนาะ2ดาบ ราชาดาบ9ถ้วย ไพ่หมายเลข7 Chariot หรือ Chariot นะที่ท่านผู้ชมแนะนำให้ออกเสียงแบบนี้อาจารย์ขอบคุณนะคะเพราะคนเราอะทักมาแล้วทำให้เรารู้ว่าอะไรมันคือการออกเสียงที่ถูกต้องอาจารย์ขอบคุณมากเลย นะ <laughs> อาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ <laughs> อายุมากก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ Tower นะคะแล้วก็ไพ่ เขาเรียกว่า อัศวินอะอัศวินไม้ จะบอกว่าเด็กถือไม้ก็ไม่ใช่อ่ะนะเพราะว่าไพ่ไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะตีเป็นอัศวินนะ ถือไม้นะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย2ไม้เท้า ค่ะเรามาดู ความรักเนี่ยนะคะถ้ามองจากปัญหาก็คือไพ่ Tower เนี่ย ชาวกุมน่าจะแบบ เพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบทะเลาะกันแบบ ใช้อารมณ์ แบบไม่ใช้เหตุผลก็ได้นะไพ่ Tower ที่ขยายด้วยราชาดาบหัก แปลว่าการใช้อารมณ์ยิ่งไพ่ใบนี้สองถ้วยใบนี้ก็เป็นลักษณะสวมหน้ากากเข้าหากันนะคะแล้วก็เหวี่ยงของลงที่พื้นแตกกระจายแปลการทะเลาะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสองถ้วยใบนี้ก็จะไม่ได้ action ความหมายที่แบบดีเหมือนไรเดอร์เวทก็แปลการทะเลาะเบาะแว้ง การสวมหน้ากากการไม่จริงใจการมีปัญหาบางอย่างซุกซ่อนไว้อยู่ นะคะรักซ้อนรักสามเศร้าแน่นอนละนะคะไพ่ พลังงาน8ถ้วยก็จะมี ชาย1 2หญิงอยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะ1หญิง2ชายหรือ1ชาย2หญิงก็ว่าไปแหละนะ ก็เป็นความรักซ้อนที่เจอจนชาวกุมนี้ระเบิด ทนไม่ได้ระเบิดนะระเบิดแล้วอะไรประมาณนี้ อาจจะเห็นคนรักของตัวเองนัดเจอใครนะคะ นัดเจอใครหรือเจอในคุณอาจจะเจอภาพในโซเชียลก็ได้นะไพ่อย่างเงี้ยนะคุณไปเห็นเข้าก็เลยระเบิดลงอ่ะ ก็ปะทะกันไปแต่ก็ไม่มีไพ่ถึงขั้นแบบเลิกกันขาดนะชาวกุม นะคะในที่สุดอาจารย์มองว่าเขาน่าจะสำนึกผิดในสิ่งที่เขา เรียกว่าอะไร นอกลู่นอกทางไปอ่ะแต่มันไม่ได้แปลว่า คนนั้นไปถึงแบบตัดสินใจเลือกคนนั้นไปเลย อะไรอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้ถึงขั้นลึกซึ้งก็ได้นะอาจารย์มองเขาอาจจะแค่ คุยกันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นเหตุการณ์มันพาไปอะไรสักอย่างแต่แล้ว เขาก็จะรู้ว่าเขาผิดแหละเขาก็จะ มาขอโทษคุณคือไพ่ใบนี้ นะมอบช่อดอกไม้ถือช่อดอกไม้มาละที่จะ มาแบบสารภาพบอกว่าผิดแล้วยอมรับผิดขอโทษอะไรประมาณนี้ นะคะแต่แล้วอาจารย์มองไพ่สองดาบเนี่ย เป็นไพ่ดาบที่เหมือนกับ ไม่เชิงแบบ ทำลายหัวใจนี้ให้เสียหายนะมันเหมือนกับคนสองคนยังรวมเป็นหนึ่งเดียวอะ ดาบสองอันแล้วนกนี่ก็มีสองหัวด้วยนะคะมันเป็นลักษณะการรวมเป็นหนึ่งก็ได้นะถ้าแปลจากไพ่ใบนี้ นะคะเพราะหัวใจสีแดงมีผ้า ริบบิ้น สีฟ้าผูกมัดไว้อยู่มันก็เหมือนรวม ให้คุณสองคนรวมพลังใจกันน่ะ ก็สารภาพรักก็ให้อภัยก็เหมือนกับ เริ่มต้นกันใหม่ได้อะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะเป็นภาพ ผู้ชายยังขับเคลื่อนเกวียนโดยมีผู้หญิงนั่งอยู่บน กองฟางที่อยู่บนเกวียนอ่ะ เขาก็ นั่นคือในภาพนะจริงๆก็แปลว่าขับรถก็ได้เนาะ ก็แปลว่าการขับเคลื่อนหรือพลังงานความรักคุณสองคนก็ยังไปต่อ นะคะบางครั้งเหตุการณ์นี้มันอาจจะเกิดผ่านมาแล้วก็ได้ที่จริงมันก็อยู่ตำแหน่งอดีตก็ได้นะคะไพ่ดาบหักไปครึ่งหนึ่งเนี่ย นะเหตุการณ์อาจจะเป็นแบบนั้นและ ปักนี้ต้องเคลียร์ไงต้องดีขึ้นไงถ้าไม่ดีขึ้นอาจารย์มองว่าชาวกุมก็น่าจะ อย่าลืมนะชาวราศีกุมมีดาวพระราหูนะ <laughs> เป็นดาวเจ้าเรือนก็ค่อนข้างจะไม่ยอมอ่ะ นะคะประมาณนั้นโอเคมาขยายความเพิ่ม แล้วต่อไปจะยังไงจะมีความสุขกันมากน้อยแค่ไหน ก็ยังมีไพ่ ดีวิลแปลว่าความผูกพัน <laughs> ความผูกพันหรือ ความหึงหวงก็ได้ความรักที่ มากมายต้องบอกว่ามากมายนะคะ แล้วก็ไพ่ชาริอตใบนี้ก็เหมือนกับ ความมุ่งมั่น ความอยากเอาชนะ นะคะ และก็เหมือนก็ชนะซะด้วยสิก็คือราชินีไม้ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองพลังงานความรักที่ชาวกุมทุ่มเทลงไปเนี่ย นะคะ คุณก็ได้รับสิ่งดีๆกลับมาเพราะคุณจริงจังไง ดีวิลคือความจริงจังนะคะเห็นไหมภาพผู้หญิงคนนี้ ล่ามโซ่ผู้ชายอีกคนไว้ไม่ให้ไปไหนเลยมันคือคุณอะครอบครอง คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย ชาวกุมก็ได้นะมันแปลว่าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวเป็นคนที่ ทุ่มเทให้กับความรักเป็นคนที่ไม่วอกแวกในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรไม่ว่าคนรักคุณจะ ทำให้คุณแบบผิดหวังบ้างแต่คุณก็ยังให้โอกาสเขา คุณเหมือนรู้จักจังหวะจากคนเหมือนกันแหละรู้จักผ่อนปรนรู้จัก เขาเรียกว่า จังหวะ ผ่อนปรนจังหวะดึงรั้งอ่ะมันเหมือนอย่างเงี้ยช่วงไหนควรที่จะดึงเหมือนการคุมบังเหียน รถศึกรถม้าเนี่ย จังหวะไหนควรผ่อนปรนจังหวะไหนควรที่จะดึงเนี่ยอาจารย์มองเป็นประมาณนั้นชาวกลุ่ม control ได้จัดการเรื่องความรักบริหารจัดการทำให้เกิดความสุขร่วมกันผ่านฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันนะคะไพ่หกดาบ เรือนะคะกำลังที่จะไปถึงฝั่งแล้วเห็นไหมทุกอย่างมันก็คลี่คลายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความสุขคือไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็สุขสมหวังนั่นแหละนะโอเคดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวกุม ไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาไพ่อัศวิน ไม้8เหรียญ รู้สึกคนโสดปักนี้คุณจะไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรักมาก มากๆเลยอาจจะมีงานหลายอย่างนะไพ่8เหรียญชาวกุมมีพรสวรรค์ เก่งการเก่งงานอะทำงานหลายอย่างงานประจำงานเสริม นะคะ มีราชินีพระจันทร์เข้ามามีสตาร์เข้ามาก็คือจริงๆแล้วจริงปักนี้น่าจะเหมือนกับไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักอาจจะเหมือนเคยผิดหวังมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า ผมอยู่คนเดียวได้ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ขออยู่คนเดียวสักพักอ่ะเหมือนจะเป็นประมาณนั้นขอไปใส่ใจในเรื่องของการ งานการเงินที่จะให้มันมั่งคั่งร่ำรวยราชินีเหรียญ8เหรียญเนี่ย นะคะคนโสดเหมือนจะเป็นอย่างนี้นะปักนี้นะอาจารย์เลยไม่ได้มองในเรื่องของความรักโดดเด่นรักใหม่ๆโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ โอเคขอไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่สวยจัง ไพ่ก็ต้องบอกว่าพิชิต <laughs> คุณคือผู้พิชิตหัวใจเขา นะคะ ในที่สุดนะคะอาจารย์มองพลังงานของความเข้มแข็งนะ การรู้กติกา <laughs> การรู้จังหวะจากคนที่อาจารย์บอกไปนั่นแหละรู้ว่าผ่อนสั้นผ่อนยาวหรือการ เคารพ ความรักนี่มันต้องเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะ เคารพในชีวิตของกันและกันไม่ก้าวก่ายอะไรประมาณนี้ในที่สุดแล้ว คุณจะได้หัวใจเข้ามาครอง นะคะอย่าไปจู้จี้จุกจิกวุ่นวายอะไรจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยปล่อยมั่งอะไร อยู่ปล่อยมั่งนะคะอยู่กับ ความเป็นจริงสถานการณ์อยู่ในกฎกติกาก็ได้นะอย่างนักมวยเขาชกกันเขาก็อยู่ในกติกาความรักก็เหมือนกันล่ะค่ะ นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการชนะแต่เราอยู่ใน กติกาที่ถูกต้องอยู่ใน การดำเนินชีวิตการคบหากันที่มันอยู่ในกติกาอยู่ในเกมอยู่ในความ เป็นจริงอาจารย์มองอย่างนั้นนะแล้วคุณก็จะได้ครอบครองได้หัวใจเขาได้ความรัก แหวน นะคะ แหวนแทนใจ นะคะก็จะได้ความสุขแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ชัยชนะผู้พิชิตเป็นของคุณชาวราศีกุม ขอไพ่นางฟ้าเสริมให้หน่อยนะคะว่า ไพ่จะบอกว่าคุณจะมีความสุขใน ความรักมากน้อยแค่ไหนชาวกุมในเมื่อไพ่ขึ้นดีสักขนาดนี้เนาะ นะคะ very soon เร็วๆนี้แหละ อะไรก็ตามที่เราตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าเลยค่ะ คุยกันแบบเปิดอกเดินหน้าเลย นะคะเคลียร์พลังงานอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายออกไป นะคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่แล้วนะคะไพ่จะบอกแล้วคุณก็เปิดใจคุยกัน keep open mind นะคะ โอเคค่ะจงรักษา ความรัก อันนี้ไว้ตลอดไปนะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ